ท่านผู้ฟังที่น่ารัก กดติดตาม กดไลค์ ช่องนิยายวาย By Y-wizard เพื่อฟังนิยายสนุกๆ ได้ทุกวัน ขอบคุณครับ
EP.12 แม่มีคนมาหาแม่นะ เสียงคุยกันระหว่างหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง ใครว่าหรือว่าพวกเจ้าหนี้พ่อมึงไล่ไปเลยบอกว่ากูไม่อยู่เข้าใจไหม ไอ้ผัวเฮงซวยสร้างแต่เรื่อง พูดเสียงดังขนาดนี้ถ้าเป็นเจ้าหนี้จริงเขาก็รู้หมดและโยคิดในใจ เขาไม่ได้มาทวงหนี้แม่เขาจะเอาเงินมาให้มีแต่คนหล่อๆเอาเงินมาให้เงินอะไรว่าหรือว่าฉลากที่กูชิงโชคไปมันจะถูกรางวัล ไปเร็วอีรินไปเชิญเขามามึงจะช้าทำไมนี้ โอ๊ยอะไรของแม่จะดันทำไมเนี่ยหญิงสาวโวยวายก่อนจะเดินมาหน้าบ้านใหม่อีกครั้งพี่ชายทั้งสามเชิญค่ะหญิงสาวพูดเสียงอ่อนหวาน ทั้งสามคนเดินสามหญิงสาวเข้าไปในบ้านแคบๆก่อนจะเดินผ่านตัวบ้าน มาจนถึงด้านหลังตัวบ้านที่ทำยื่นออกมาให้เป็นที่นั่งไว้ตายแล้ว พ่อหนุ่มสุดหล่อทั้งสามคนมาจากรายการอะไรเหรอจ๊ะป้าถูกรางวัลอะไรใช่ไหมเท่าไหร่แสนหรือล้านบาทหญิงวัยกลางคนถามขึ้นอย่างตื่นเต้นเมื่อเห็นผู้ชายสามคนหน้าตาหล่อเหลาเข้ามา พวกเราไม่ได้มาจากรายการอะไรทั้งนั้นครับ เรนตอบอ้าวงั้นหรือว่าพวกแกโกหกเป็นเจ้าหนี้ไอ้ดีตัวดีฉันเหรอฉันไม่มีเงินเหรอนะถ้าอยากได้ก็ไปเอาที่มันนู่น เราไม่ได้มาเอาเงินแต่จะเอาเงินมาให้แค่ให้ช่วยตอบสิ่งที่รู้มาพวินถาม ไม่ใช่พวกทวงหนี้จริงๆนะ ถามอย่างระแวงจริงครับเรนตอบเพื่อยืนยัน งั้นก็นั่งก่อนเถอะพ่อหนุ่มรินไปเอาน้ำมาให้พี่ๆเขาหน่อย เมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่ใช่พวกเจ้าหนี้เลยคิดจะให้ลูกสาวลองอ่อยดูสักหน่อย ก็แต่งตัวดูดีมีฐานะถ้าลูกสาวได้ไปเป็นผัวแม่ยายอย่างเธอคงสบายน่าดูจะแม่นั่งนั่งพวินกับโยนั่งลงข้างกันส่วนเรนก็นั่งอีกฝั่ง มีเรื่องอะไรจะถามเหรอพ่อหนุ่ม เรนหันไปมองพวินก่อนที่อีกฝ่ายจะพยักส่งสัญญาณให้เขาเรนหยิบรูปใบหนึ่งส่งให้หญิงวัยกลางคน พอโยที่อยู่ไม่ห่างจากคนที่รับรูปก็เห็นว่าคนนั้นคือรูปยายตัวเองก็หันไปมองพวิน เดี๋ยวนายก็รู้ว่าฉันจะทำอะไรพวินกระซิบเบาๆรู้จักคนในรูปไหมครับเรนถาม รู้จักสินี้แม่ของผัวฉันเองแม่ของผัวงั้นแปลว่ายายมีลูกชายงั้นเหรอ หรือเขาจะเป็นลูกของยายหรือยังไงกันแน่โยคิดในใจและตั้งใจฟัง นอกจากสามีคุณแล้วยายมีลูกคนอื่นอีกอไหมมีสิทธิ์มีลูกสาวอีกคน เธออยู่ไหนพอรู้ไหมแล้วเราอยากรู้ว่าเธอมีลูกอายุสัก20 ปีไหมพอเล่าเรื่องเธอให้ฟังหน่อยได้ไหม น้ำค่ะพี่ๆแต่พอกำลังจะตอบลูกสาวก็เข้ามาก่อนและยื่นแก้วน้ำให้ทั้งสามคน ก่อนจะนั่งลงข้างๆพวินและไขว้ขาเพื่ออ่อยแต่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจเลยสักนิด เอาล่ะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับน้องสาวผัวฉันมันชื่อยุ้ยมันเป็นเด็กหัวสูงอยากมีผัวรวยๆเลยออกจากบ้านไปเรียนมหาลัยหวังจะให้มีเสี่ยเลี้ยง ไปไงมาไงไม่รู้20 กว่าปีก่อนมันกลับมาแล้วบอกตัวเองท้อง มันขอกลับมาอยู่บ้าน แต่มันก็ไม่ยอมทำงานงอมืองอเท้าผัวฉันทนไม่ไหวเลยไล่มันออกจากบ้านแม่ผัวฉันหงลูกสาวเลยตามไปด้วยพวกฉันก็ไม่ได้ขาพวกนั้นอีกจนมีตำรวจโทรมาบอกว่ามีแม่กับลูกที่เป็นทารกถูกรถชนตายเป็นญาติพวกเราไหมให้ไปดูศพ และก็ใช่พวกฉันเลยต้องรับศพกลับมาทำพิธีแต่พอผัวฉันถามตำรวจว่ามีคนแก่อยู่ด้วยไหมบอกไม่มี ตั้งแต่นั้น ก็ไม่มีใครเห็นแม่ผัวฉันเลยหมายความว่ายังไงที่บอกว่าแม่กับลูกตายมันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อจู่ๆโยก็โพลงพูดขึ้นมาอย่างตกใจทำให้พวินจับมือเขาไว้ โยใจเย็นก่อนพวินพูดคุณมั่นใจหรือว่าคนที่ตายคือแม่กับลูกพวินถามมั่นใจสิก็พวกฉันไปดูกับตาตัวเอง งั้นเป็นไปได้ไหมที่น้องสาวสามีคุณจะมีลูกแฝด โอ้ยเป็นไปไม่ได้ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องมันเคยวิดีโอคอลมาให้พวกฉันดูหน้าหลานเพื่อขอเงินอยู่เลย แต่ตอนนั้นฉันก็ท้องยายรินเลยไม่มีให้ลูกมันมีคนเดียวฉันจำได้ ตอนนี้คำถามในหัวโยเยอะแยะไปหมดจนตอนนี้มือเขาสั่นเลยเผลอบีบมือพวินอย่าแรงแต่พวินก็ปล่อยให้เขาระบายมันโดยไม่ปฏิเสธที่จะดึงมือออกงั้นพอจะรู้อะไรมากกว่านี้ไหมพวินถามอยากรู้มากกว่านี้ต้องถามผัวฉันแล้วแหละ แล้วเมื่อไหร่เขาจะกลับฉันไม่รู้มันหายไปนานแล้วจะกลับก็ตอนไม่มีเงินนู้นแหละอย่างนั้นเหรอเรนเอาเงินแล้ว ก็ที่ติดต่อไว้ให้เธอ ถ้าผัวคุณกลับมาช่วยติดต่อหาพวกเราด้วยไปโยพวินจับมือโยและเดินออกไป พี่ชายจะไปแล้วเหรอคะหญิงสาวถามแต่ทั้งสองไม่ตอบเดินออกมาทันที ส่วนเรนก็ยื่นเงินจำนวนหนึ่งพร้อมนำบัตรไว้ให้ก่อนจะย้ำว่า ถ้าสามีกลับมาให้รีบติดต่อหาก่อน จะเดินนอตามเจ้านายออกมาเหมือนกัน10,000อีริน10,000พวกนั้นให้กู10,000หญิงกลางคนตกใจเมื่อเห็นเงินที่เพิ่งได้รับมาทำงานค่าแรงวันละ300ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย ไหนแม่เอามาแบ่งฉันบ้างสิไม่ได้เดี๋ยวมึงก็เอาไปซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวอีกโธ่แม่ อีรินถ้ามึงจะหาผัวก็ต้องหาแบบคนพวกนั้นนะโว้ยจะสบายไปทั้งชาติ นั้นสิแม่หล่อก็หล่อรวยก็รวยหญิงสาวแววตาวิบวับด้วยความหวังบางอย่างในรถคุณวินทำไมถึงรู้ว่าคนพวกนั้นเกี่ยวข้องกับยายผม เห็นนายเคยบอกว่าอยากรู้เรื่องพ่อแม่วันที่ลูกน้องฉันไปขนของบ้านนาย ฉันเลยให้เขาเอารูปยายนายมาแล้ว ให้นักสืบตามสืบให้แต่มันเป็นแค่รูปแผ่นเดียวเลยใช่เวลา งั้นเรื่องที่ลูกของลูกสาวยายตายแล้วเป็นเรื่องจริงเหรอแล้วผมคือลูกใคร โยถามอย่างสับสน ใจเย็นก่อนโยเราไม่รู้ว่าเรื่องไหนจริงไหนเท็จ ต้องรออีกหน่อย ทำไมกันถ้าผมไม่ใช่หลานของยายแล้วผมเป็นใครฮือฮือ จู่ๆน้ำตาแห่งความเศร้าก็ไหลลงมาอาบแก้มเนียนเขาคิดมาตลอดว่ายายคือญาติเพียงคนเดียวของเขาแม้ไม่มีพ่อแม่เขายังรู้สึกว่าตัวเองมียายแต่ถ้าเขาไม่ใช่หลานยายโลกนี้ของเขาก็ไม่มีใครเลยนะสิภวินไม่ได้ปลอบอะไรคนที่ร้องไห้ได้แต่เพียงโอบไหล่เล็กเข้าใกล้ตัวเอง ให้ไหล่ของเขาเป็นที่ซบเพื่อให้เด็กหนุ่มตรงหน้าร้องไห้วันต่อมาโยโยไอโยพลัวเสียงมือตบลงบนหัวคนที่กำลังเหม่อทำเอาสติแทบกลับคืนมาไม่ทัน โอ้ยไอชินตบหัวกูทำไมเนี่ย โยลูบหัวตัวเองตรงที่ถูกตบ แล้วมึงเหม่ออะไรอีกแล้วเนี่ยตั้งแต่กูกลับมามึงเหม่อเป็นร้อยครั้งแล้วมีเรื่องอะไรนั้นสิกูก็อยากรู้มึงหายหัวไปตั้งแต่วันไปกินเหล้ากลับมาก็เป็นแบบนี้มีเรื่องอะไรไหมแม็กถาม ถามหน่อยสิโยพูดว่ามาชินตอบ มึงคิดว่าเด็กคนหนึ่งจะเป็นลูกคนอื่น หรือหลานคนอื่นบ้างได้ไหม ไม่เข้าใจคำถามแม็กทำนางสมมุติว่ากูเป็นเด็กคนนั้นและคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นหลานของยายแต่วันหนึ่งมีคนบอกว่าหลานแท้ๆของยายตายแล้วมึงจะคิดแบบไหนได้บ้างว่าถ้างั้นทำไมมึงถึงรู้ว่าตัวเองไม่ใช่หลานยาย เฮ้ยกูแค่สมมุตินะเว้ยไม่ใช่กู โยรีบแก้ต่างเลิกลัก กูก็สมมุติเหมือนกันไง งั้นหรือถ้างั้นเรามาต่อกันคือที่รู้เพราะได้ยินลูกสะใภ้ของยายบอกว่าแม่กับลูกซึ่งเป็นลูกสาวกับหลานของยายตายเพราะอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อนแล้วนี้มันยิ่งกว่าในละครหลังข่าวช่องตองสามอีกนะเว้ยแม็กพูด มึงคิดว่ายังไงว่าลูกสาวยายมีลูกแฝดปะชินถามเหมือนจะไม่มียากยิ่งกว่ายากอีกว่าเอาง่ายๆนะยายที่รู้ความจริงก็ตายไปแล้วแม่ที่คิดว่าสามารถตรวจ DNA พิสูจน์ก็ตายแล้วชินพูดอย่างดูสิ้นหวัง นั้นสิ เฮ้ยแล้วพ่อละพ่อของเด็กละตายหรือยัง แม็กพูด เขาเล่าว่าแม่ของเด็กท้องไม่มีพ่อกลับมางั้นก็แปลว่าไม่มีใครรู้จักพ่อเด็ก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพ่อเด็กตายหรือหาไม่เจอจริงไหม มึงกำลังจะสื่ออะไรโยถามแม็กอย่างสงสัย ลองคิดดูนะมึงที่เคยคิดว่าตัวเองไม่มีญาติพี่น้องอยู่กับยายที่เป็นอัลไซเมอร์แต่วันหนึ่งกลับรู้ว่าตัวเองมีญาติเพราะอะไร มีคนสืบให้ ไหนบอกไม่ใช่ตัวเอง ชินถาม มัดไม่ใช่มึงนี้อะไรไอ้ชิน เออช่างเถอะไอ้ชินมึงก็อย่าเพิ่งกวนลองคิดดูนะขนาดไม่มีข้อมูลอะไรคนที่สืบข่าว ให้ยังได้ข่าวกลับมา แล้วทำไมไม่ลองขอให้เขาสืบเรื่องคนที่ทำให้แม่ของเด็กท้องดูล่ะ แม็กบอก ไอ้แม็กฉลาดว่า ชินตบบ่าเพื่อน แล้วถ้าคนคนนั้นไม่ช่วยล่ะ โยถาม มึงก็ลองเสนออะไรให้เขาสิหรือไม่ก็ลองทำในสิ่งที่คิดว่าเขาจะพอใจเรื่องอะไรสักอย่างเป็นการตอบแทนดูสิ ชินเสนอแนวทาง โยไม่ได้พูดอะไรต่อได้แต่เก็บสิ่งที่เพื่อนพูดไปคิดทั้งวัน 2:30 น.พวินกลับมาถึงคอนโดอย่างไม่ล้า วันนี้แขกคนสำคัญจากต่างประเทศมาเขาเลยต้องคอยอยู่ดูแลสักหน่อย ทำเอากลับมาถึงห้องก็เกือบสว่างป่านนี้เด็กคนนั้นคงหลับแล้วมั้งแต่หลับก็ดีตั้งแต่วันที่เขาพาไปเจอครอบครัวคนพวกนั้นก็เอาแต่เก็บเงียบ เขาให้เรนตามสืบเรื่องพ่อแม่ของเด็กคนนี้ให้แต่มันก็ใช้เวลาพอสมควร เขาแค่อยากให้เด็กคนนี้มีครอบครัวหรือให้เขาเจอหน้าพ่อกับแม่อย่างที่เคยหวัง แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าตัวเองคิดผิด รู้แบบนี้เขาไม่น่าจะพาเด็กน้อยนี้ไปเจอความจริงเลยร่างสูงหยิบบรั่นดีราคาแพงในตู้พร้อมแก้วเดินเข้าไปนั่งลงที่โซฟากำมะหยี่ขนาดที่นั่งได้หนึ่งคนในห้องนอน ก่อนจะนั่งลงและรินสิ่งที่ตัวเองถือมาลงในแก้วมองคนที่หลับไหลตรงหน้าที่จริงแล้ว ตอนที่เจอโยครั้งแรกไม่ใช่ตอนหลังจากที่โยต่อยอย่างเสร็จ แต่มันเป็นตอนที่หยางพยายามขอให้เด็กคนนี้มาเป็นเด็กของตัวเอง ตอนแรกพอเห็นเด็กคนนี้ต่อยหยางก็ทำเอาเขาชอบใจไม่น้อย ยิ่งตอนที่เด็กคนนี้ด่าเขามันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า ถ้ามีโยเข้ามาในชีวิตคงทำให้เขาหายเบื่อไปบ้าง และก็จริงเด็กคนนี้ทำให้ชีวิตที่มีแค่งานกับเงินเขาเปลี่ยนไป ชีวิตจากที่ไม่เคยคิดจะช่วยใครจะห่วงใครเขากลับทำกับโยทุกอย่าง เหตุผลนี้คืออะไรกันนะเขาแค่ถูกใจโยมากหรือเขารักเด็กคนนี้ไปแล้วพวินวางแก้วเหล้าในมือก่อนจะลุกขึ้นเดินไปนั่งลงข้างคนที่หลับอยู่เบาๆแต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังทำให้คนที่หลับอยู่ตื่นขึ้นมาอยู่ดี โยที่หลับไม่ค่อยสนิทอยู่แล้วรู้สึกตัวขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าที่เตียงมีแรงบางอย่างอยู่ ฉันทำให้ตื่นเหรอ เสียงทุ้มที่แสนคุ้นหูดังขึ้นไม่ไกลโยลืมตามองคนที่พูดอย่างเต็มตาก่อนที่จะเคลื่อนตัวของตัวเองให้ลุกขึ้นนั่งมองอีกฝ่ายเหมือนกัน ไม่ครับพอดีผมนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วยังคิดเรื่องนั้นอยู่พวินถามครับโยตอบไปตามตรง ทำไมต้องคิดในเมื่อคนพวกนั้นก็บอกแล้วว่าหลายจริงๆของยายนายตายไปแล้ว เพราะงั้นนายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับยายและตอนนี้ยายก็ตายแล้ว นายควรใช้ชีวิตที่เหลืออาด้วยตัวเอง ให้ดีๆกว่าไหม แต่ว่าคุณวินกรับนั้นยิ่งทำให้ผมอยากรู้ว่าชาติกำเนิดตัวเองเป็นใครกันแน่ แล้วอย่างนั้นนายจะทำยังไง คุณวินครับ โยพูดเสียงนุ่มก่อนจะขยับตัวเข้ามาใกล้ๆคนที่ตัวเองเรียกและซบลงบนไหล่กว้างเขาอย่างออดอ้อน ทำเขาคนที่ถูกกระทำทำหน้าด้วยความสงสัยทันทีว่าอีกฝ่ายกำลังจะทำอะไร มีอะไรเหรอ คุณวินช่วยตามหาคนที่ทำให้ลูกสาวยายผมท้องได้ไหมครับ พวินถึงกับอมยิ้มกับตัวเองที่แท้ที่อ้อนเขาแบบนี้ก็เพราะอยากใช้งานเขาสินะ เพิ่งรู้นะว่าเด็กคนนี้ทำแบบนี้เป็นด้วย ถ้าฉันช่วยจะได้อะไรตอบแทน พวินใช้นิ้วจับคางอีกฝ่ายเชิดขึ้นสบตาตัวเอง ค่ะคุณวินอยากได้อะไร อะไรดีล่ะตอนนี้ในตัวนายทุกอย่างฉันก็ได้มาหมดแล้ว พวินทำท่าคุ้นคิด พลึก จู่ๆตัวโตกว่าก็ถูกผลักให้นอนลงบนเตียงนุ่มกว้างส่วนคนที่ทำก็ลุกขึ้นนั่งทับเขาเอาไว้ ถ้างั้นแลกกับการที่จะให้คุณวินพอใจจนถึงที่สุดได้ไหมครับ ที่สุดอย่างนั้น หรือได้สิถ้านายทำได้ฉันจะคิดเรื่องช่วยอีกทีอุ๊บ ยังไม่ทันที่จะจบคำคนที่นั่งอยู่ด้านบนก็โน้มตัวลงไปบดริมฝีปากของตัวเองเข้ากับของอีกฝ่าย โยพยายามที่จะแทรกกลิ้นเข้าในปากของอีกฝ่าย เหมือนที่เขาเคยทำกับตัวเองแต่มันกลับไม่ง่ายเลย เพราะดูเหมือนคนที่ถูกเขาทำจะกำลังแกล้งเขากลับ คอยดูไม่มีทางที่เขายอมแพ้เลยยังไงรอบนี้เขาต้องชนะให้ได้ เสียงครางในลำคอของโยอย่างขัดใจ ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านได้ที่เว็บไซต์มารีตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ระหว่างที่โยนอนหลับพวินก็คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาโทร ฮัลโหลเรน คนต้นสายพูดทักทันทีที่อีกฝ่ายรับสาย ครับคุณวิน นายช่วยให้คนของเราไปสืบดูสิว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้องลูกของคุณยายของโย ได้ครับคุณวิน ฉันขอเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ครับ งั้นนายก็พักผ่อนต่อเถอะขอโทษที่กวนแต่เช้า ไม่เป็นไรครับคุณวินสวัสดีครับ ตูดตูด